ชอบบรรยากาศข้างนอกจังเลย ดูแบบว่าเหมือนจะอุ่นนะคะ แต่ไม่อุ่นนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 14 องศานะคะทุกคน เวลาลมมาคือแบบหัวนมตั้ง <laughs> เริ่มหัวนมตั้งแล้วนะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน เลิกงานมาก็ไม่มีอะไรทำ กลับบ้านมาก็มานั่งทานข้าว แล้วก็แบบว่ามาอัดคลิปเล่นนะคะ เจอแดด เจออะไรสภาพแบบนี้ สวยนะ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะมีแดดให้เราชื่นใจแบบนี้ <laughs> สวยนะคะ <coughs> ไป โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์เอ้ย ไปแบกแอปเปิลมา จะมาอวดค่ะทุกคน แอปเปิลบ้านแม่แฟน แต่แดน น้องคือแดงเปล่งมากตอนนี้แล้วก็หอมมากค่ะทุกคน น้องหอมมาก ดูนะคะ จากธรรมชาติ เก็บมาจากธรรมชาติก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยสวยเหมือนตามร้านค้านะคะ คือเวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราปิดประตูไว้อะแล้วพอเปิดออกมาคือกลิ่นแอปเปิลน้องก็แบบฟุ้งเต็มห้องเลยทุกคน ช่อได้มาสอง ไม่ใช่ได้มาสิ ช่อได้มาเยอะกว่านั้น แต่ว่ามันเหลือแค่สองตะกร้า <laughs> ช่อก็เอาน้องไปยำ เอาน้องไปตำ เอาน้องไปทำสลัด ซึ่งแฟนช่อบอก มึงทำอะไรกับแอปเปิล <laughs> เขาไม่เคยกินไงคะ แต่ถ้าบ้านเราก็คือยำผลไม้รวมอะไรอย่างเงี้ยตำแอปเปิลอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับตำแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ได้มาแบบเต็มๆ ตอนนี้ก็คือกินวันละสองลูกค่ะทุกคน วันละสองลูก ตอนเช้าลูกนึง แล้วก็เอาไปที่ทำงานอีกสองลูก <laughs> สามลูก วันละสามลูกนะคะ โอ้ ดีใจจัง <sighs> เหนื่อยทุกคน ช่อมีความรู้สึกว่า ใครรู้มั่ง อันนี้ฝากถามนะคะ ใครรู้มั่งช่อมีอาการแบบนี้ค่ะทุกคน ช่อมีอาการแบบโล่งตรงนี้นะคะ คือเหมือนว่าช่อจะไอแล้วมันเวลาพูดออกมาแล้วเหมือนมันจะไอ <coughs> อย่างเงี้ย พอไอแล้วแบบว่าตรงเนี้ยมันโล่งอะค่ะ ช่อไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีพี่ที่ทำงานเขาแนะนำมานะคะ เขาบอกว่าให้ช่อน่ะ ใส่เสื้อหนาๆ แล้วก็เอาผ้าขนหนูอะเวฟในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 30 วินาที ไม่ใช่นาทีนะ 30 วินาทีนะคะ แล้วเอามาทาบตรงหน้าอกนะคะ ประมาณ 5 วัน มันก็จะหายไปเอง เหมือนยิ่งแก่ตัวยิ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> มาค่ะทุกคน วันนี้ก็เลิกงานเร็วนะคะ วันนี้เลิกงาน 4 โมงเย็นนะคะ จริงๆอะฉันเข้างาน 8 โมงนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละค่ะ หัวหน้าส่งข้อความมาบอกว่า วันนางส่งข้อความมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะ บอกว่าช่อไปทำงานแทนหน่อยได้ไหม ลูกนางไม่สบาย ช่อก็บอกได้ได้ เดี๋ยวช่อไปทำแทนให้ จริงๆอะในตารางงานอะมันมีคนที่ไปทำงานนะคะสามคน วันนี้วันจันทร์เนาะมีอยู่ 60 ห้อง ตกคนละ 20 ห้อง เผอิญสามคนเนี้ยที่ว่ามันอยู่ในตารางงานนะคะ ไม่มาคนนึง มันอยู่แค่สองคน จะทำคนละ 30 ห้องไม่ได้สาว เดี๋ยวมดลูกหลุด <laughs> ช่อก็เลยโทรไปหาหัวหน้าบอกว่า เธอโทรหาพนักงานให้หน่อยสามคน นางก็บอกว่าเอาคนไหนช่อก็บอกไปเลยนะคะ ว่าช่อจะเอาสามคนนี้เพราะว่าอะไรทุกคนช่อเคยคุยกับน้องๆน้องๆบอกว่า ถ้าช่อต้องการหรือว่ามีงานอ่ะให้โทรหานางได้เลย เพราะว่านางไม่มีเรียนนู่นนี่นั่นนะคะช่อก็เลยเอาไปสามคน ขอไปสามคนนะคะ แล้วทีเนี้ยพอโทรตามปุ๊บหัวหน้าก็บอกว่าโอเคสามคนนี้เขาจะมานะ แต่เขาจะมาสายหน่อยเพราะว่าตอนที่นางโทรบอกน่ะนางโทรบอกตอน7:30ถ้าจะนั่งรถนั่งอะไรถ้าจะนั่งรถนั่งอะไรมาครึ่งชั่วโมงไม่น่าจะทันนะคะว่ากว่าจะออกมารออีกนู่นนี่นั่นนะคะช่อบอกโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่อรอนะคะพอมาถึงปุ๊บก็แจกงานได้วันนี้ทำงานกันอยู่5คน ตกคนไม่เท่าไหร่เองค่ะเพราะว่า60ห้อง10กว่าห้อง <coughs> 10กว่าห้องเนาะแล้วทีเนี้ยช่อก็เลยได้ยินที่น้องๆเขา jämför เขาเรียกอะไร jämför เปรียบเทียบนะคะเขาบอกว่าทำงานกับช่อน่ะ ไม่มีความรู้สึกอึดอัดใจเหมือนที่ทำงานกับคนนั้นเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาช่อก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะช่อหยุดและมันไม่ใช่อาทิตย์ที่ช่อทำงานนะคะแต่ว่าน้องๆเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์น้องๆไปทำงานกันนะคะช่อเห็นว่าคนที่ไปทำงานเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีอยู่ประมาณ22คนห้องก็น่าจะทะลุ300ห้อง <laughs> ห้องน่าจะทะลุ300ห้องนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะน้องก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อวันอาทิตย์ล่าสุดนะคะเมื่อวาน ถ้ามีมีดอ่ะคงจะเอามีดแทงกันตายไปแล้วเขาบอกอุ้ยชอบแบบอุ้ยมันทำไมมันโหดแท้อะไรอย่างนี้นะคะนางก็บอกว่าเขา rasist นะคะ rasist ในที่นี้ก็คือ เหยียดศาสนา <laughs> เหยียดศาสนาซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะเราจะไม่พูดคำนี้ออกมานะทุกคนคำว่า rasist เนี่ยนะคะ ช่อเลยถามว่าทำไมถึงคิดว่าเขา rasist อะไรอย่างเงี้ยนางบอกว่าฟังนะฉันทำงานกับเขาชั้นหนึ่งอะทำงานกัน3คนแล้วเราก็แบ่งห้องกันนู่นนี่นั่นแล้วก็โอเคเราฟังน้องแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าเขา เขาเรียกอะไรนะคะ control เหมือนว่าเขาบังคับเยอะเกินไปบอกว่าต้องทำนี่ทำนี่ทำนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็คนที่บอกนะคะบอกให้ทำนู่นทำนี่แล้วนางก็หลุดคำหนึ่งมานางบอกว่านางไม่ชอบคนโซมาเลียนางไม่ชอบคนมุสลิมเลยทำงานแย่มากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยเป็นคำ rasist นะคะทุกคนเป็นคำเหมือนเหยียดศาสนาเหมือนเหยียดสีผิวเหมือนเหยียดกันนะคะไม่สมควรพูดอย่างยิ่งเลยค่ะทุกคนซึ่งชอบฟังแล้วชอบก็แบบ เออ <laughs> แล้วทีนี้นางก็เปรียบเทียบนางบอกว่าเวลาทำ veckan เขาเรียกอะไรอาทิตย์ที่ชอบทำงานนะคะ ไม่เคยมีปัญหาเลยให้เขาเยอะขนาดไหนให้เขาคนเดียว18ห้องก็ยังทำได้เลยซึ่ง ช่อก็บอกว่าอย่าแย้มเขาเรียกอะไร jämför อย่าเอาช่อไปเปรียบเทียบเลยเพราะว่า คนเรามันเก่งต่างกันช่อน่ะอาจจะปูเตียงเก่งช่อยอมรับว่าช่อปูเตียงเก่งแต่ว่าช่อทำความสะอาดห้องน้ำไม่สะอาดเท่าเขาอันนี้คือคนเราอ่ะมันเขาเรียกอะไรนะคะคนเรามันจะมีดีทุกอย่างไม่ได้มันต้องมีดีอย่างเสียอย่างนะคะแต่ว่าน้องๆก็เอามา jämför กันซึ่งทำให้ คนที่ทางนู้นนะคะ <laughs> ความหมายของช่อคือคนที่ทำงานอาทิตย์ที่แล้วน่ะเขาได้ยินแล้วแบบเขาอาจจะเคืองช่อ คือเราก็บอกว่าอย่า jämför อย่าเปรียบอย่าเอาใคร อย่าเอาเราหรือว่าเอาใครก็แล้วแต่ไป jämför ให้คนนั้นฟังนะ ซึ่งทุกคนจะเคยได้ยินแถวบ้านเรานะคะ คนแก่คนเฒ่าเขาบอกว่า ลูกคนนั้นดีเรียนเก่งลูกคนนั้นดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันนะคะช่อไม่อยากให้ใคร หรือว่าไม่อยากให้คนไหนก็แล้วแต่เอาช่อหรือว่าเอาคนอื่นอะมาเปรียบเทียบกับช่อเอาช่อไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ มันจะรู้สึกไม่ดีเลยนะคะ แต่ว่าไอ้เรื่อง rasist เนี่ยช่อเห็นใจน้อง แล้วก็แบบว่าถ้าน้องจะโกรธช่อก็เห็นช่อก็สมควรที่จะแบบเออโกรธได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าบอกว่าไม่ชอบน้องก็พูดแค่ว่าไม่ชอบน้อง อย่าบอกว่าไม่ชอบโซมาเลีย ไม่ชอบมุสลิมนะคะ อย่าเหมารวมนะทุกคนเพราะว่าที่นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ที่นี่ประเทศสวีเดนค่ะเขาสามารถฟ้องเจ้านายได้อะไรอย่างนี้ได้นะคะ มันเป็นเรื่องได้นะทุกคนในเรื่องของ rasist เนี่ยค่ะ ประมาณว่าเหมือนชอบไม่ชอบคนผิวดำอะไรอย่างเงี้ย แล้วชอบบอกว่าเอ้ยคนผิวดำฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเอาคำพูดของช่อไปบอกที่ทำงานช่อสามารถออกจากงานได้นะคะ ทุกคน อันนี้คือมันไม่น่ารักเลย <laughs> ฝากบอกทุกคนนะคะ ใครที่มาอยู่ประเทศ ใครที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ศึกษาข้อมูลในการคำพูดให้ดีนะ เพราะว่าคำพูดพวกนี้มันเหมือนมีดอะที่มันกลับมาแทงคุณได้เด้อ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ขอมาเม้ามอยนิดนึง ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ ใครมีวิธีที่จะทำให้ช่อมีความรู้สึกว่า ตรงอาการตรงเนี้ยหายไปได้บอกหน่อยนะคะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่าช่อมีความรู้สึกว่าเวลาช่อหายใจหรือว่าเวลาช่อแบบสูดอากาศเข้าปากเนี้ย ตรงเนี้ยมันโล่งมากเลยค่ะทุกคน ใครมีวิธีหรือว่าใครรู้ว่าเป็นโรคอะไรบอกหน่อยนะคะ <laughs> อยากหายเป็นมาเกือบ2อาทิตย์แล้วไม่หายสักทีอะค่ะ โอเคค่ะทุกคน ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะจ้า ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนเด้อ ไปแล้ว